ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเตรียมโดดร่วมวงหงส์แดงลิเวอร์พูลและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ ซิตี้แย่งคว้าตัวอดามา ตราโอเร่แนวรุกตัวเด็ดของหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มาร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาก็ออกมาเปรยถึงอนาคตของนักเตะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยรายละเอียดที่เจ้าตัวเกือบลงเอยไปร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อหลายปีก่อน และนี่ก็คือเรื่องราวที่ SO Report by Sir-Oh ขอหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ตราโอเร่มีฤดูกาลที่สุดยอดกับวูฟหลังกดไป 6 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 43 นัดในการแข่งขันทุกรายการ ความเร็วที่น่าเหลือเชื่อและร่างกายที่แข็งแกร่งทำให้เขากลายมาเป็นเหมือนกับฝันร้ายของบรรดากองหลังคู่แข่ง และฟอร์มที่โดดเด่นเหล่านั้นเอง จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย ที่ตราโอเร่จะได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรชั้นนำของยุโรป ตามการรายงานข่าวจาก Daily Express และ Daily Mirror สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษระบุว่า ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกลายมาเป็นสโมสรล่าสุดของพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะต่อจากลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ ซิตี้ ขณะเดียวกันทั้ง 3 สโมสรดังแดนผู้ดีจะต้องเผชิญหน้ากับอีกคู่แข่งสำคัญอย่างบาเยิร์นมิวนิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาที่ก็อยากได้ตัวดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ไปเสริมทัพด้วยเช่นเดียวกัน ปัจจุบันตราโอเร่มีสัญญากับวูฟถึงเดือนมิถุนายนในปี 2023 แต่จากฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ ก็ทำให้โรดี้บาสเตอร์ เอเย่นต์ส่วนตัวออกมายอมรับว่าจะมีความสนใจในตัวนักเตะเข้ามาอย่างมากมาย ผมคงไม่อาจพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องของสัญญาได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องเก็บเอาไว้เป็นความลับ บาสเตอร์กล่าว ทว่าอดาม่ามีฤดูกาลที่ดี และด้วยอายุของเขา สภาพร่างกาย และความจริงที่ว่าเขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจอย่างยิ่ง มันจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะเกิดศึกแย่งชิงตัวเขาในตลาดซื้อขายนักเตะ เราต้องหวังให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติ และหวังว่าสิ่งต่างๆ จะไม่ส่งผลกระทบกับเขาสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามเมื่อตราโอเร่เหลือสัญญาอีกถึง 3 ปีกับวูฟก็ทำให้บาสเตอร์เชื่อว่าสโมสรจะไม่ยอมปล่อยตัวเขาออกมาในราคาถูก วูฟไม่จำเป็นต้องขายเขา และหากได้รับข้อเสนอต่ำกว่ามูลค่าของอดาม่าที่ควรจะเป็นในปีหน้า การย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้น แต่หากวูฟรู้สึกว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องขายเขาเพื่อนำเงินที่ได้มาพัฒนาสโมสร หรือได้ค่าตัวสำหรับอดาม่าที่น่าสนใจมากพอ เขาจะลงเอยด้วยการถูกขายออกไป เรื่องนั้นยังไม่แน่นอนว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ ทั้งนี้ตราโอเร่เป็นอดีตนักเตะในทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาและเกือบได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2015 ตอนที่เจ้าตัวตัดสินใจว่าเขาดีเกินไปที่จะอยู่ในทีมสำรองของเจ้าบุญทุ่ม อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดลิเวอร์พูลก็ปล่อยโอกาสนั้นให้ผ่านไป จนเจ้าตัวไปลงเอยกับแอสตันวิลล่าและมิดเดิลโบรจนท้ายที่สุดวูฟก็ทุ่มเงิน 18 ล้านปอนด์คว้าตัวเขามาร่วมทีมในปี 2018 แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ